สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา แกะกล่องนะครับตัวไฟ แอล อี ดี ของ andoer นะครับตัวนี้นะ หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันซื้อจาก Shopee นะครับ ตัวนี้ซื้อมา สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท นะ แล้วก็มีค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทนะครับมีส่วนลดห้าบาทแล้วก็มีคอยได้คอยคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่านะครับ ก็สั่งหลายวันอยู่นะครับวันนี้วันที่ วันที่สี่นะผมสั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาได้วันที่สี่เมษายนนะครับ อ่ามาดูกัน วันนี้เป็นต่างประเทศนะครับพวกค่าส่งยี่สิบเก้าแล้วก็ต่างประเทศ ก็มันมีคอยคืนด้วยนะครับก็เหลือจริงๆก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคอยก็เหลือประมาณสามร้อยกว่าบาทนะถ้าเทียบกันนะครับ ก็มีห่อกันกระแทกมาให้นะ อาร์ จี บี Light Stick นะครับอ่าเขาเขียนอย่างนี้เนาะของก็บูบีบูบีหน่อยนะอ่า อ่านะครับนี่ก็อยู่ในแต่ก็มีอ่าซองกันกระแทกเขาเรียกอะไรนะ กล่อง หนาแบบหนานะครับกันกระแทกมา ในกล่องนะก็จะมีตัวหลอดไฟนะครับคล้ายๆไฟ แอล อี ดี เนาะที่ชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ มีรีโมทมาให้แต่ไม่มีถ่านเนาะ จับตัวเบา ก็คือมีรีโมทให้สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มีถุงให้นะครับ ก็ ถุงค่อนข้างบางเลยนะ จับ บางๆเลย มาดูที่หน้าตามันนะครับก็ จะมี ปุ่มน่าจะ power เนาะลองกด อ่าติดแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มบวกลบตรงนี้นะครับ ลบอะไรเนี่ยอ๋อระดับความสว่างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดแล้วปล่อยนะครับมันก็จะทำงาน M นี่เป็นอุณหภูมิสีนะครับ อ่าก็ปรับอุณหภูมิสีได้ อ่าปรับเป็น ปรับไปถึงเท่าไหร่ครับ ปรับไปถึง ห้าพันห้าร้อย นะครับ สามพันสองร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย อ่า ที่เห็นนะเห็นไม่ชัดอ่าน่าจะเห็นชัดอย่างนี้นะก่อนนะ ยิ่งต่ำก็จะออกส้มนะครับ อ่า คือกดแล้วมันไม่วิ่งนะมันก็ต้องกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยไปนะครับ อ่าก็จะออกส้มหน่อย อ่าแต่ถ้ากด กดนี้ก็จะเป็นทาง สว่างนะ อ่า เวลากดเนี่ยมันจะปรับไปที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะลดลงทีร้อยยี่สิบเพิ่มขึ้นทีร้อยยี่สิบนะครับ อ่าโหมดก็จะมีแค่สองอย่างนะครับก็คือ L เนี่ยก็เป็น อ่าเหมือนพลังงานนะครับก็คือใช้สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าอีกอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิสีแค่นี้เองใช้ง่ายๆนะครับ ส่วน ที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาลองรีโมทกันด้วยเนาะไหนๆก็ลองแล้ว รีโมทก็ใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ สาม เอ สองก้อนเหมือนรีถ่ายรีโมททั่วไปแต่ผมใส่ ใส่ผมเอาลองใส่ถ่านชาร์จดูนะว่าได้หรือเปล่า กดดูเออได้นะครับกด on ก็ on นะ off อ่ากดรีโมทมันจะกดง่ายกว่านะครับ ก็กด on อ่าแล้วก็ปลดลด พลังงานไฟได้ มันต้องให้ตรงๆนิดนึงนะเอียงนิดนึงก็ไม่ไม่ไม่ทำแล้วนะครับ กดขึ้นซ้ายขวาหรือขึ้นลงก็ได้นะทำงานเหมือนกัน อันนี้เป็นอะไร อ๋ออันนี้เป็นแบบเหมือนให้มันวิ่งนะครับ Auxiliary อันนี้น่าจะเอาไว้เล่นอะไรนะ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่ากดอีกทีหยุดอ๋อเป็นสีสีเหลืองนะครับ ขาว มันเหมือนมีเป็นโหมดนะครับอ่ากระพริบได้ เอาไว้เวลารถเสียน่าจะได้นะก็ แค่นี้นะครับนะครับ อ่า เหลือง ทำไมต่อก็คือต้องเหมือนต้องกดไปเรื่อยๆเหรอ นะ กดตัวนี้หยุดได้นะครับ อืม คือมันไม่วิ่งเออแล้วตัวนี้ไม่มันไม่วิ่งนะเราต้องกดปล่อยกดปล่อยนะครับอ่า อ่าตัวนี้มันเหมือนลูกเล่นนะครับแต่ผมก็ดู ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ น่าจะสำหรับคนนะ ความสว่างก็ ลองดูผมก็ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลองปิดไฟกันนะครับ ผมลองปิดไฟนะครับ ก็ ไม่สว่างมากเท่าไหร่นะ นะสว่างประมาณนี้ นะครับ ด้านท้ายนี่มีเหมือนไต่ เชือกได้นะครับแต่ผมไม่เห็นมันมีเชือกมาให้เนาะ ไม่เห็นมีให้ มีป่ะ มีป่ะนะครับเดี๋ยวลองดูในกล่องดี อ๋อกล่องมีคู่มือให้มาเหมือนกันเนาะ มันก็เหมือนไม่ได้บอกว่ามีเชือกนะ อ่านะครับ แบตเตอรี่นี่ความจุประมาณ สองพัน มิลลิแอมป์นะ เป็นแบตชาร์จได้ มีแค่นี้นะครับอ่า ข้างล่างมีรูเป็นเกลียวด้วยนะครับ เอามาใส่ขาตั้งได้นะนี่พอดีผมมี อ่าเป็น power bank กับขาตั้งอยู่นะครับ ว่าอย่างนี้ก็ดีนะ อาจจะได้ช่วยแบตไปด้วย ว่าถ้าแบตเสื่อมเนี่ยก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ก็จะหนักขึ้นนะครับ อาจจะได้ลองชาร์จมันด้วย เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ถ้าชาร์จก็จะมีไฟแดงๆติดตรงนี้นะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะ อันนี้มันเมื่อกี้ผมใส่อันนี้มันก็เลยหนักขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ก็ ตัวมันค่อนข้างเบาเลยครับ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีประมาณนี้ ความสว่างก็ไม่ได้เยอะมากนะ น่าจะต้องแบบอ่าไว้จ่อๆนิดนึงนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เพราะมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ทำงานแค่นี้ วัสดุก็เออเป็นพลาสติก ไม่ได้ แข็งแรงอะไรมานะครับ พกติดรถก็ดีนะ เราไปได้ รถส่งรถเสียเนี่ยก็เอามาเป็นในนี่ได้เลยเนาะ ซ่อมรถได้ ก็จะเอาไปถ่ายภาพแล้วนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ อ่านะครับ ตอนแรกมันดูมืดๆเนาะเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยลองไปชาร์จไฟก่อน อ่าพอไฟสักพักหนึ่งก็ลองดูตอนนี้ถ้าเปิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ความสว่างนี่ เพิ่มขึ้นเห็นเห็นเลยนะครับอ่า ทั้งที่ เดี๋ยวเราจะลองเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดู อ่าสว่างสว่างขึ้นเยอะเลย นะ ตอนแรกมันไม่ค่อยสว่างเหมือนตอนแรกว่าฐานมันเนี่ยเราไม่สามารถ ชาร์จ ถ้าเรียกอะไรนะคือมันไม่ได้ตรงไฟตรงนะมันต้องไฟน่าจะเข้าแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่เขาไม่ได้ชาร์จมา อ่ามันก็เลยรอมันก็ต้องชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่ก่อนแล้วจะเอามาใช้งานได้ นะก็แนะนำให้ชาร์จก่อนนะครับแต่ถ้าถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยแบตเตอรี่แบบเริ่มเสื่อมเนี่ยก็ ดูจะจะลำบากเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่สามารถแบบถ้าเราเสียบบางบางรุ่นเนี่ยมันเสียบปุ๊บมันจะรับไฟตรง จากไอ้ ไอ้ไฟที่เราชาร์จแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีแบ่งแบ่งส่วนหนึ่งชาร์จแบตเตอรี่ไปแต่เนี่ยมันต้องต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนแล้วเข้ามาก็สว่างได้พอสมควรนะครับก็ใช้ได้นะ คือมันก็ต้องถือมันก็ถือเข้าไปใกล้ๆในแบบอะสมมติเราจะถ่ายอย่างเงี้ยครับอ่า ถือเข้าไปใกล้ๆนะเราหามุมแสงเอานะครับแล้วก็ถ่าย อ่า นะ ก็สว่างพอพอได้นะสำหรับงานวิดีโอเล็กๆพก พกพาก็นะ เหมือนมีมีขาตั้งหน่อยเนี่ยเอาไปซ่อมรถได้ด้วยนะเวลารถส่งรถเสียเนี่ย อ่าได้เลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับลองไปหาดูกันได้นะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ไฟเวทน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับลิงก์สั่งซื้อผมจะทำไว้แนบไว้ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับผมสวัสดีครับ